ไม่ต้องอหย่างมากมายหรอกพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้ขนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จานะครับนะกับบรรยากาศในป่าคือเอาพี่น้อง มาเมื่อนี้กะบ่ต้องอหย่างมากมายโอ้ยแมงวันกระไร นะแมงวันตามมาอีกแล้วครับผมนะเป็น ตำปูม้าบักม่วงสดพี่น้อง นะปูม้ากระสดอยู่นะนี่ครับผมจัดมาเลยใน แซ่บๆครับพี่น้องนะผักเท่าที่เห็นเดี๋ยวพี่น้องมา โอ้ได้เป็นข้าวเหนียวนะมากิน กับตำบักกับเอ เนี่ยตำปู ข้าวเหนียวก็ผมนะจากสองสามคำก่อน เอาไว้นี่ จำเปไปมึงดู อืม ผู้บางคนว่าพี่จ้าคือบ่ดูดเอาให้มันเบิดแน่น เนื้อปูเสียดายท่านผมดูดคำเดียวก็เบิดครับนะเนี่ยเบาพื้นเนื้อปูนะ อืม บ่มีเหลือ โอ้กามสดๆพี่น้อง โอ้แสบตัวละพี่น้องเอ้ย บักม่วงยงลาง โอ้ เนื้อโคตรหวานอ่ะ อืม เปรี้ยวบักม่วง โอ้ฉ่ำมากพี่น้องเอ้ย ฉ่ำมากฉ่ำมาก เดี๋ยวก้าง เดี๋ยวพวกก้ามมันเอาว่างมันนี่ก็แล้วกันพี่น้อง นะ อืม เอาไปไปทิมมงเดียว เสียงอีกานะห้อง บรรยากาศเที่ยงๆอากาศร้อนๆเอาเอาพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องร้อนขึ้นกันบ้านผมบ่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ไหม ฮ้อนๆสิเด่นน้ำ คือสิคักนะพี่น้องนะ หาคอไปเที่ยวทะเลอีกแล้วผมนะ <laughs> อืมมันฮ้อน บักม่วงสดๆพี่น้องลองฟักใส่ นี่ปลาในดงพี่น้องผมก็ได้ <laughs> อืม เนี่ยปูนี่เป็นเซนเป็นเซนอยู่ สดหลาย อืม มีทิชชู่แล้วมึงเนี่ย อืม แกะยากหน่อย โอ้หวานคักหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง โอ้แซ่บขนาด ต้นมะม่วง ปูสดๆ มะม่วงสดๆพี่น้อง เกินคำบรรยายอีดี ผู้ใดกินมะขานะ กินด้วยความระมัดระวังก้างมันหลาย บ่แม่นก้างหนาม หนามมันแข็งนะครับนะระมัดระวังกันแล้วกัน โอ้ ได้แค่นี้ก็ถือว่าสดมากสำหรับผมแล้วนะเออบ่จำเป็นต้อง ดิ้นอยู่ในตู้กระจกพี่น้องสำหรับผมนะ ปลาถั่ว คักดีๆ อืม พี่น้องเมืองครับผม มันเป็นริมเป็นริมอยู่เลยไหม เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่พี่น้องเมืองครับผม นะอาจจะเปื้อนนะเมนูเนี่ยคือเก่าละ โอ้ แซ่บ <laughs> โอ้อีกากระห้องดีดี โอ้ เอา กามสุดท้ายแล้วกันพี่น้อง โอ้ อืมมือกับเปื้อน โอ้ขออนุญาตจวดน้ำพี่น้อง เผ็ด โอ้ โอ้เฮ็ดยำไหนกับแทบยำนั่นพี่น้องปูมาแต่ว่าต้องเป็นปูสดๆนะ เอา ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับหน้าสุดท้ายคือโก้นะครับเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้องนะครับนะ บรรยากาศเที่ยงๆฮ้อนๆเอาๆพี่น้องนะ เสร็จจากงานจากการกลับมาพบพ่อกับผมคือเก่านะครับทุกเมื่อนะครับเวลาอาจจะบ่ฟิกดอกว่าสิมา ยั่วๆพี่น้องตอนไหน นะ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องพี่นี่แหละครับสวัสดีครับผม
Linda, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.